มื้อเย็นวันนี้ขอบอกเลยว่า มิชลินมาเอ
โอ้ทำตั้งนานด้วย
ง ไม่นานนะ หมูที่เหลือเก่าๆ
เนี่ย
<laughs> ไม่มันมีอยู่แล้วไง สปาเกตตี้อ่ะ แล้วก็มาเพิ่มเครื่องเพิ่มนู่นนี่นั่น ที่เห็นนี้สีเหลืองๆก็คือขิงกับชีส หมูสับ
อืม
ผักต้นหอมยักษ์ สปาเกตตี้ แล้วก็ชีส ท่านกินไปด้วยสิคะ
อืม อืมอืมลืม
นั่งฟังอย่างเดียว
แป้งเค็มเค็ม
แล้วก็มีขนมปัง แล้วก็มีแป้งทอร์ติล่า
หมูที่เหลือ
แล้วที่มันทำให้อร่อยเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืมมันกับพะแนงเลย
พะแนงเสีย self
เดี๋ยวเอาไม่ใช่เหรอ
สปาเกตตี้ชัดๆ
<laughs>
ที่ทำให้อร่อยเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่ามันเป็นของค้างคืน
ไหน เอ้า หมักมาเหรอ
เออ มันหมักมา มันก็เลยแบบเข้มข้นไง
หมูหมัก
หมูหมักใช่
โอ้โหจงใจเลยเหรอเนี่ย
จงใจเลย
อืมนี่น่าจะไม่อร่อย
มันเหลือมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนไง
อืมแต่ความรู้สึกไม่ดีแต่ว่ามันก็อร่อย <laughs> อ้าว
มื้อเช้าวันนี้ สลัดหมูไม่แพง เพราะว่ามันได้เยอะมาก ก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆเลยนะ 150 บาทนะ กินได้หลายมื้อมาก เป็นแฮมนะ ไม่ใช่หมูเนื้อ <laughs> แต่มันเป็นแฮม แล้วก็มี เปลือกเลมอน แล้วก็มะกอก น้ำสลัด3อย่าง แตงกวาดอง ผักสลัด แล้วก็ต้นหอมยักษ์ แล้วก็โรยหน้าด้วยพริก ซึ่งไม่เผ็ดเลย
แล้วก็กิน หมูยังกับอกไก่เลย อืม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 อร่อยจัง ความก็กรอบ
เมื่อกี้สลัดเป็นมื้อรอง อันนี้เป็น main course มีโยเกิร์ต แล้วก็กีวี โรตี แป้งเครป มีช็อกโกแลต ยูโรครีม แยม แล้วก็เนยถั่ว แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เซตรูเดล
สตรูเดลเชอรี่
ว้าวน่ากิน
มื้อเย็นวันนี้ ปลาปิ้ง ถั่วขาว แครอท ต้นหอมใหญ่ เอ้ย ต้นหอมอันใหญ่ ต้นหอมยักษ์
แป้งโรตี
แป้งโรตี
กิน
อันนี้ขาวๆคือ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ บด
ไม่ใช่อยู่กันนะ
ก็โยเกิร์ต กรีกโยเกิร์ตละกัน ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า
อืม
อุ้ย กรอบขนาดนั้นเลยเหรอ
กรอบกรอบ
ใส่นานไปหน่อย
กรอบก็กรอบนะ
เหรอ แล้วอันนี้มันเป็นไง เปรี้ยวเค็มหวาน
ไหนน้ำหรอ
หมายถึงน้ำอ่ะ
เปรี้ยวเล็กน้อย กำลังดี
เดี๋ยวเอาซอสมาใส่ดีกว่าของหวาน เค้กโครเอเชียจะสู้เค้กแอลเบเนียได้หรือไม่ อันนี้เราแบ่งกันคนละครึ่งนะ <laughs> ไม่ใช่แบบเป็นเค้กสองหัว
อืม อันนี้
นี้เป็นเค้กผสมครีมเป็นชั้นๆ ส่วนอันนี้เป็น ครีมทั้งชั้น
ครีมเคลือบช็อกโกแลต <laughs> อันนี้เค้ก
ครีมเคลือบช็อกโกแลตแล้วข้างล่าง ฐานน่าจะเหมือนกันเนอะเนี่ยฐานเหมือนกันเด้เลย
สงสัยจะสู้แอลเบเนียไม่ได้
ราคาพอๆกัน
ดูไม่แรงจริงด้วย
ก็ตีสัก40 บาท เค้กชิ้นหนึ่งอ่ะ40 บาท
ถ้าเป็น
ถ้าเป็นแอลเบเนียก็ อันนี้ชิ้นละ20-30 บาทนะ
โอ้
ที่อร่อยด้วยนะ
จริงเลย
อันนี้เหมือนเอาเค้กปกติแล้วก็มาเคลือบช็อกโกแลตเฉยๆเนอะ
อืม
ส่วนครีมไม่ได้แน่นเท่านะ แสดงว่าของมันแพงไงแบบของแอลเบเนียมันถูกไงแล้วเขาก็เลยใส่ได้เยอะๆ
อืม อืม
<laughs> ใส่ครีมใส่นมอะไรเงี้ยได้เยอะไง
ก็อร่อยแหละแต่ไม่เท่าแอลเบเนียเท่านั้นเอง
เออแอลเบเนียมันจะเป็นแบบครีมแบบโอ้โหกินไปแล้วแล้วมันแบบหืมหืมหืมเลยนะ
งั้นนะ
นุ่มนวลมากอ่ะ
ย้อนกลับไป
มื้อเย็นวันนี้ได้แก่ สลัด
เอ๊ะโอ้โห
และ พิซซ่า
3 ชิ้นเลย
ดูหน้าตาดูน่ากินนะ แต่ว่าจะบอกว่า มากินไปก่อนดิ วันนี้ไม่ได้เติมโปรตีนเลย
อืมอืมอืมร้อนร้อนร้อนอืมอืมแบบ
โปรตีนไม่มี อ๋อ จริงๆก็มีนะ มีแบบพวกแฮมนิดๆหน่อยๆในนี้ แล้วก็มีนี่
<laughs>
มีกรีกโยเกิร์ตอยู่จิ๊ดนึง
ไม่เป็นไรขอให้อร่อย กินได้ เอาอืม
มื้อเย็นวันนี้ สปาเกตตี้ แล้วก็
สปาเกตตี้เอออยู่นี่อยู่นี่
ครีมชีส นี่สปาเกตตี้อยู่นี่ แล้วก็แฮม นี่
พรุ่งนี้ทำจากอะไร
แครอท ซอสสปาเกตตี้
อืม กินหน้าก่อนเดี๋ยวกิน อืมอร่อยเลยอร่อย
ใช้ได้ไหม วันนี้มีซุป แล้วก็เอาไข่ตอกใส่ลงไป นี่มีไข่ด้วย ส่วนอันนี้เนี่ย เพิ่งซื้อมาเป็นครั้งแรก ออฟลองชิมดูดิ รู้ป่ะว่ามันคืออะไร เป็นเหมือนแป้งโรตี แล้วข้างในมันจะเป็นเนื้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เหมือนใบเล็กของแอลเบเนียหรือเปล่า อืม ใบเล็กจริงๆด้วย แค่เอามาม้วนๆเป็นโดนัทเท่านั้นเองไม่
ไม่แต่เราไม่รู้ว่าไอ้เนื้อไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรไง เนี่ยไอ้เนื้อเนี่ย
อืม อืมนะแต่แอลเบเนียไม่มีเนื้อ
ดูไม่ออกเลย แอลเบเนียก็มีแต่สปีแนสกับชีส
โค tomato เปล่า
เมนูวันนี้ แป้งทอร์ติลล่าแบบนี้ แป้งใหญ่ บอกส่วนผสมก่อนละกัน ผงสปาเกตตี้ เป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่ ซอสนี้ลงไป ใส่บรอกโคลี ใส่แครอท แตงกวาดอง แล้วก็ชีสก้อนๆ นี่ ไม่เคยกินก็เลยลองซื้อมากินดู ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้
อืมอืมอืม
แป้งโรตี จริงๆแล้วมันเป็นสปาเกตตี้ แต่ว่าขี้เกียจทำสปาเกตตี้
อันนี้บอกชีสเค็ม อืมเค็มจริงด้วย
ชีสข้น
ชีสข้นเค็ม
อร่อยไหม
อืมอร่อยดีไม่ได้เค็มปี๋แต่ก็เค็ม
โอ้ แต่เมื่อกี้ลืม present ไอ้นี่เลยว่ะ โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผลงานชิ้นโบแดงหั่นไปแล้วอ่ะ
สเต็ก สเต็กหมูไม่แพง
สเต็กหมู สเต็กหมูไม่แพง
<laughs> ก็
<laughs> มี4ชิ้น ลดเหลือ20คูน่า 4ชิ้น100ชิ้นละ 25
ชิ้นละ 25อ๋อก็ช่วงที่ถ่ายวิดีโอนี้ก็คือในประเทศหมูแพงไงก็เลยแซวอันนี้สเต็กหมูไม่แพง
อันนี้แพงอยู่แล้วไง
เพราะมันแพงอยู่แล้ว <laughs> ไม่แพงสำหรับคนในประเทศนี้แต่มันก็แพงสำหรับค่าเงินประเทศเรา
ก็เขารายได้สูงกว่าเราอะเนอะ
อ้าว
เห็นหมูอันนี้เรานึกถึงลาบอ่ะ
อืม นุ่มดีไม่เหนียวเกินไป
อยากกินลาบอ่ะ
<laughs> หลังๆชักเริ่มบ่นเหขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นเฉยๆเหรอ
<laughs>
อร่อยเลยทุกอย่าง
ก็คนมันทำกับข้าวอ่ะ
อื
คนกินอย่างเดียวมันก็กินอย่างเดียวมันก็อร่อยดิ
ม คนกินอย่างเดียวนี่แหละต้องอยากจะกินอะไรมันหลากหลายกว่าแต่ว่า
คนทำมาแหละอยากทำหลากหลาย
คนกิน
คนทำ
คนกิน
งั้นก็ไม่ต้องกิน
อืม
ของหวานวันนี้ เค้กช็อกโกแลตช็อตที่ host เอามาให้อีกแล้ว จริงๆเขาเอามาให้ประมาณวงกลมประมาณนี้นะ แต่ว่าเหมือนหั่นมาเป็น1ใน4หรือไงนี่แหละ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็แบ่งเป็น3มื้อ แล้วก็มาหั่นคนละครึ่ง ก็เหลืออยู่แค่เนี้ย กินได้3มื้อ เอามาเซ่นไหว้บอกว่า host ดีเลยนะ
<laughs> โอ้โหอร่อยมากเลย
ไม่หรอกจริงๆเขาดีจริงๆ ทั้งไวน์3ขวด เค้ก2ถาด
เออใช่ตอนเข้าพักครั้งแรกก็ให้มาถาดหนึ่งแล้วก็เมื่อวานก็อีกถาดหนึ่ง
มื้อเช้าวันนี้อะไรรู้ป่ะ ให้ทาย
มาม่า
แม็กกี้ต่างหาก
อ๋อแม็กกี้ไม่ใช่มาม่า ใส่ไข่ใส่ชีส
มี วิรู้ได้ไงว่ามีชีส
อืม
กำลังจะหลอกอยู่แล้วเชียว อันนี้เป็นไข่สุกนะ นี่ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นชีส ชีสขาว ชีสเค็ม แล้วก็แครอท แตงกวาดอง แล้วก็ซอสเผ็ด แค่นี้แหละ
อืมคลุกเคล้าก่อนเป็นน้ำซุป อืม
เป็นไง
ใกล้เคียงต้นฉบับเลย
เหรอ
ใกล้เคียงมากๆเลย
แต่มันไม่ใช่รสชาติแบบต้มยำเลยนะ
แต่คล้ายๆเลย
แต่ใส่มะนาวไปนิดนึงด้วย
ดีมาก อืม แข็งจิ้มจน
ของหวานก็จะมีกีวีกล้วยหอม ขนมปังปิ้ง แล้วก็เนยถั่ว แยม ลูกพรุนที่เหลือ รู้สึกว่าจะมีช็อกโกแลตที่เหลือด้วยนะ นี่คือของเหลือหมดเลย <laughs> อีกประมาณ 3-4 วันก็จะออกจากห้องนี้แล้ว มื้อเย็นวันนี้ เหมือนเมื่อวานเลย ก็คือ หมูอบ แล้วก็แฮมอันนี้ แล้วก็น้ำซอสสปาเกตตี้ 3 อย่างรวมกันผสมมั่วๆ แล้วก็ถั่วลันเตา แล้วก็แป้งทอร์ติล่า
ก็
แล้วก็ชีส
แล้วก็น่ากินอืม
คือวันนี้เราจะออกจากที่ดูบล็อกนิกแล้ว ก็จะกินของเหลือทั้งหมดก็คือมีมันฝรั่ง chip potato chip แล้วก็ ชีสที่เหลือ ถั่วลันเตาที่เหลือ แตงกวาดองที่เหลือ แครอทที่เหลือ ไข่ นี่มีไข่ด้วยนะ แล้วก็มีแฮมที่เหลือ
ซอสที่เหลือ
แล้วก็ซอสที่เหลือ เฮ้ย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 
นะ แสบมีโควต้าจำกัดแต่สุดท้ายก็เหลือจนได้
<laughs> เหลือให้คนหลังๆบ้าง
เออ อ้าว ผัดของเหลือ
ผัดของเหลือ ของหวานมื้อสุดท้าย ส้ม กีวี ช็อกโกแลต ลูกพรุน นี่ แล้วก็ช็อกโกแลตที่เหลือ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ สันหมูหรือเปล่า ลดเหลือ 18 คูน่า
คูน่าละ5 บาทนี่ก็ประมาณ90
90 นี่คือครึ่งโล ครึ่งโลกว่าด้วย
เกือบ6 ขีด
เกือบ6 ขีด
แพงไหมนะเราไม่ได้อยู่ไทยนานแล้ว
ไม่รู้ อยู่ไทยยังไม่เคยซื้อหมูเลย
เราไม่
ซื้อแต่แกงถุงของลุงอ่ะ
อ๋อเราต้องรวยไหมเราถึงจะกินหมูประเทศนี้ได้
อันนี้ 15 คูน่า คูณ5 4 ขีด
4 ขีด
โอ้อันนี้หมูล้วนเลยนะเนี่ย
ก็60 บาท
เนื้อหมูล้วนๆเลยอ่ะ
แต่เขาใส่แพ็กเกจนะไม่ได้ไป
แพ็กเกจดีด้วยเนาะ
เออ
อันนี้ไม่ผสมเนื้อไอ้หนังเลยอ่ะ อันนี้หมูบด
เออ
อันนี้อะไรเดีย มันคืออะไรอ่ะ
ก็มีรูปหมูอยู่แต่ไม่
หมูแต่แบบมันเหมือนมีมันๆอยู่ด้วย
อะไรไม่รู้
ราคา 28 คูน่า
ก็ประมาณ140 560 กรัม
อันนี้หมูสับผสมหนัง โอ้หนักมากเลยอ่ะ 850 กรัม
เท่าไหร่40
46
46คูน่าก็230 บาท
โอ้
แพงไหมแบบนี้
ไม่รู้ <laughs> พูดไปงั้นแหละ
โอ้
<laughs> ไม่เคยซื้อหมู อันนี้เหมือนหมูแบบ3 ชั้นไหม มันก็ไม่เชิง3 ชั้นเนอะ
เฮ้ยนี่มันวัว วัวหรือหมูวัววัวนี่มันเนื้อวัว
เออเนื้อวัวนี่หว่าเนื้อวัว อันนี้หมูสับ หมูสับแบบไม่มีมันไหม ราคาเต็ม19
เหมือน ก็ประมาณ100อ่ะ
100 540 กรัม
เออ540 กรัม100แพงไหม
เออแพง อันนี้ก็สันหมูเอาไปทำสเต็กได้นะเนี่ย575 กรัม
ประมาณ90 บาท
ราคาเต็ม 25
อ๋อราคา ก็125 บาท ประมาณเกือบ6 ขีด
ไก่ไหว้เจ้าราคาเต็ม28ลดเหลือ22คูน่า
เดี๋ยววะ 28ก็140 กว่าบาทฮะ นี่คือ140 กว่าบาท
140 กว่าบาทเองเหรอ
ไก่ไหว้เจ้า
เฮ้ยเอาไปใส่เตาอบได้นะ
โอ้ไม่มีหัวนะไม่มีหัว
อันนี้400 กรัม400 กรัม50คูน่า
ก็250 บาทเอออันนี้ไก่แพงว่ะ
เออไก่แพงว่ะ
เอาแต่ไก่นักเก็ตถูกอ่ะ3 ขีด
คือ เออนั่นน่ะสิ
3 ขีดประมาณ13 คูณหน้า
มันเศษไก่มั้ง
65 บาท
ใส่แป้งไง ไก่สเต็ก
โอ้โหอันนี้ 83 คูณ
370 โอ้โห คืออะไรที่มันเป็นพวกปรุงรสอะเนอะมันจะแพงอะเนอะ
400 เออ
โหทำไมอันนี้แพงมากเลยมากินสเต็กบ้านเราดีกว่าเนอะ ไม้ละ5 บาท
ที่นี่ไก่แพง
ทำอะไรอะ